สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัฒนพงษ์ถาวรภายนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการแบ่งลำดับขั้นของการจัดการข้อมูลนะครับ การแบ่งลำดับขั้นของการจัดการข้อมูลนะครับ มี 6 หัวข้อใหญ่ ๆ ดังนี้นะครับ 1. บิตนะครับ เป็นลำดับขั้นของหน่วยข้อมูลที่เล็กที่สุดนะครับ ดังที่ทราบกันนะครับ ว่าข้อมูลที่ทำงานร่วมกันกับคอมพิวเตอร์ได้นั้นนะครับ จะต้องเอามาแปลงให้อยู่ในรูปแบบของเลขฐาน 2 นะครับ คอมพิวเตอร์จึงจะเข้าใจและทำงานตามที่ต้องการได้นะครับ เมื่อแปลงแล้วจะได้ตัวเลขแทนสถานะเปิดปิดครับ ของสัญญาณไฟฟ้าที่เรียกว่าบิต เพียง 2 ค่าเท่านั้นนะครับ คือบิต 0 และบิต 1 ครับ 2 นะครับไบต์เมื่อนำบิตมารวมกันหลาย ๆ บิตนะครับ จะได้หน่วยข้อมูลกลุ่มใหม่ที่เรียกว่าไบต์นะครับ ซึ่งจำนวนของบิตที่ได้นั้นแต่ละกลุ่มอาจมีมากหรือน้อยบ้างนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของรหัสที่ใช้ครับ ที่ใช้เก็บนะครับ แต่โดยปกติการใช้งานในรหัส ASCII ทั่วไปจะได้กลุ่มของบิต 8 บิตด้วยกันนะครับ ซึ่งนิยมมาแทนเป็นรหัสตัวอักษรครับ บางครั้งนิยมเรียกข้อมูล 1 ไบต์ว่า 1 ตัวอักษรนะครับ 3 นะครับ field หรือเขตของข้อมูลนะครับ ประกอบด้วยกลุ่มของตัวอักษรหรือไบต์ตั้งแต่ 1 ตัวขึ้นไปมาประกอบกันนะครับ เป็นหน่วยข้อมูลที่ใหญ่ขึ้นแล้วแสดงลักษณะหรือความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเขตข้อมูลเกี่ยวกับพนักงานนะครับ เช่น รหัสพนักงาน ชื่อนามสกุล เงินเดือน ตำแหน่งนะครับ 4 นะครับ Record เป็นกลุ่มของเขตข้อมูลหรือ field ที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ และนำมาจัดเก็บรวมเป็นหน่วยใหม่ที่ใหญ่ขึ้นเพียงหน่วยเดียวนะครับ ปกติในการจัดการข้อมูลใดมักประกอบด้วย Record ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของข้อมูลเป็นหลักนะครับ 5 นะครับ ไฟล์หรือแฟ้มตารางข้อมูลนะครับ ไฟล์หรือแฟ้มข้อมูลนะครับ เป็นการนำเอาข้อมูลทั้งหมดหลายๆ record นะครับ ที่ต้องการจัดเก็บมาเรียงอยู่ในรูปแบบของแฟ้มตารางข้อมูลเดียวกันนะครับ เช่น แฟ้มตารางข้อมูลเกี่ยวกับคะแนนนักศึกษาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ อาจประกอบด้วย record ของนักศึกษาหลาย ๆ คนที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับรหัสนิสิต ชื่อ สกุลนิสิต และคะแนนครับ 6 นะครับ ข้อมูล Database ครับ เกิดจากการรวบรวมเอาแฟ้มตารางข้อมูลหลาย ๆ แฟ้มที่มีความสัมพันธ์กันมาเก็บรวบรวมไว้ที่เดียวนะครับ มีการเก็บคำอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างฐานข้อมูล หรือเรียกว่าพจนานุกรม Data Dictionary นะครับ ซึ่งใช้อธิบายลักษณะของข้อมูลที่เก็บไว้นะครับ เช่น โครงสร้างของแต่ละตารางเป็นอย่างไร ประกอบด้วย field อะไรบ้าง คุณลักษณะแต่ละ field และความสัมพันธ์ของแต่ละแฟ้มเป็นอย่างไรครับ ข้อมูลเหล่านี้ถือว่ามีความจำเป็นมากนะครับ และจะถูกเรียกใช้ระหว่างที่มีการประมวลผลฐานข้อมูลนั่นเองครับ ครับ ผมก็ต้องขอจบการอธิบายเรื่องการแบ่งลำดับขั้นของการจัดการข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ